ผู้ที่สังเกตสิ่งที่เกิดดับนั่นแหละพระองค์บอกว่า มันไม่ได้เกิดดับไปด้วย ตอนนี้โยมก็ต้องสังเกตสิ่งที่ปราณีตขึ้นนะละเอียดขึ้นไปทีแรกสังเกตรูป ทีแรกสังเกตไกลๆก่อนต้นไม้ภูเขาแม่น้ำลำธารถูกต้องไหม มันเกิดดับหมดเลยอ้าวอย่าลืมสังเกตตัวเองว่าตัวใช่ตัวหรือเปล่า ก็มาสังเกตตัวเองพอมาสังเกตตัวเองอ่ะ ตัวเองก็เกิดดับเนาะ เราเข้าใจผิดว่าตัวเราเป็นของเรา ความเข้าใจนี้ก็อยู่ได้100 กว่าปีใช่ไหม เนี่ย แต่ถ้าจะเข้าถึงความไม่ตาย มันปราณีตกว่านั้น เรารู้เนี่ยจิตเรามีเนี่ยอารมณ์มีมันเป็นนามธรรมเนี่ยแต่คว้ามันไม่ได้เนี่ยจับมันยังไง แต่ใจรู้ได้ นะ สุขไม่ใช่ใจแต่ใจเป็นคนไปรู้อารมณ์สุข ไปรู้อารมณ์ทุกข์ ใจเป็นคนไปรู้ความคิด อดีตบ้างอนาคตบ้างมันมีใจทำงานอยู่ พระองค์ก็ให้พวกเราเนี่ยเช็ค การทำงานของใจเราว่าใจมันทำงานยังไง พระองค์บอกว่า ใจเนี่ยมันมีที่ตั้งของมันสี่ที่ นะ ที่ตั้งสี่ที่คือ รูปกาย ถ้ามันไม่ตั้งในรูปกาย มันจะไปตั้งในนามธรรมที่เรียกว่าเป็นเวทนา ซึ่งมีสามอาการคือสุขทุกข์เฉยๆถ้ามันไม่ตั้งในเวทนามันจะไปตั้งในความคิดอดีตเรียกว่าสัญญา บางทีเราก็คิดเรื่องอดีตบ้างใช่ไหมเมื่อวานไปกินข้าวที่นั่นที่นี่คุยกับเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้มีทุกคนเห็นนะ ถ้ามันไม่คิดอดีตมันก็ไปปรุงอนาคต เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนี้ นี่คือที่ตั้งวิญญาณสี่ พระเจ้าเรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโย นะจัตตโสคือสี่วิญญาณคือวิญญาณทิติคือที่ตั้งเห็นนะคำว่าทิติมาอีกแล้วถ้าเราจำบาลีได้เนี่ยคำจะเชื่อมกัน สี่วิญญาณที่ตั้ง วิญญาณจะตั้งสี่ที่นี้ ไม่เลยไปจากสี่ที่นี้ได้ เนี่ย คือสิ่งที่เราต้องตรวจคำพระพุทธเจ้าจริงไหม พอเราตรวจก็จริง ก็เอาใจมานั่งรู้ลมหายใจ พอนั่งรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกปุ๊บอยู่ตลอดไหมไม่ หลุดไปคิด อดีตบ้างอนาคตบ้างเดี๋ยวก็สุขทุกข์พอใจไม่พอใจบ้างเดี๋ยวก็กลับมาลมบ้าง จะวนอยู่แค่นี้แหละ นี่ มีในมนุษย์ทุกคน นะคุณจะนับถือดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บูชาไฟ นับถือลัทธิอะไรก็ตามจิตคุณจะมีอาการอย่างนี้ เหมือนกันหมด นี่ไง เรื่องที่พระเจ้าสอน สัจจะความจริงที่ใครก็คัดง้างไม่ได้ อดีต กี่พันปีกี่หมื่นปีก็ตาม คนในอดีตก็จะมีอาการจิตแบบนี้จริงไหม ปู่เราทวดเราที่ตายไปแล้วคิดเหมือนเราเลย ลูกเราที่จะเกิดมาในอนาคตหลานเราก็จะมีอาการอย่างนี้ โยมประเมินได้เลยใช่ไหม พอเราผู้เจ้าบอกพอเราฉลาดในวาระจิตของตนเนี่ย เราจะฉลาดในวาระจิตของคนอื่นเหมือนกันคนอื่นมันก็เหมือนเรานี่แหละ ผู้เจ้าจึงบอกจะดูจิตคนอื่นไม่ต้องดูดูตัวเอง ฉลาดในวาระจิตของตนรู้คนอื่นหมด นะ ก็เลยทุกคนต้องกลับมาดูจิตตัวเอง ท่านก็ให้ดูจิตมันทำงานยังไง ไปดูต่อ นะ เอาตั้งอยู่กับลมไว้ ตั้งปุ๊บเนี่ย สักพักหนึ่งอยู่ไหมไม่อยู่ไปอีกแล้ว เอากลับมาอีก ไปอีกแล้วเอากลับมา ไปอีกแล้วเห็นนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดไหม เปลี่ยน และเร็วไหม เร็ว พระเจ้าก็บัญญัติตรงๆเลย จิตนี้เป็นละหุปริวัตตัง ละหุแปลว่าเบาเร็วปริวัตตังแปลว่าเปลี่ยนแปลงเห็นนะตรงไหม จิตท่านก็เปลี่ยนเหมือนกัน ไม่งั้นท่านไม่บัญญัติออกมาหรอกจิตนี้เป็นละหุปริวัตตังเปลี่ยนเร็วมากแป๊บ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 ตลอดเลย ดังนั้นเวลานั่งสมาธิจิตมันเปลี่ยนแปลงอย่าไปรำคาญรำคาญทำไม นะ ฝนตกแดดออกโยมรำคาญไหมล่ะ ไม่รำคาญเพราะว่าอะไรเพราะรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน โยมไม่รำคาญนะถูกแล้วเพราะจิตไม่ใช่เรา เรากำลังมานั่งสังเกตมันเรากำลังหลงว่าจิตเราไงว่าอุ้ยจิตฉันพระเจ้าบอกไม่ใช่จิตของเธอ นะอ้าว ใช่ไม่ใช่ก็เช็คสิ เวลามันเปลี่ยนมันบอกโยมไหมอีก2 นาทีจะเปลี่ยนนะ ไม่บอก ไปเฉยเลยจ้องดูอยู่อย่าไปนะอย่าไปไปแป๊บไปไม่รู้ตัวด้วย ไปรู้อารมณ์แล้วก็ต้องนาน ถึงรู้ตัว คิดไปนานแล้วเอ้าดึงกลับมาลมเห็นไหมเผลอไปเนี่ยความเผลอสติเห็นนะ นี่ ทุกคนเป็น พระเจ้าก็เป็น ก็เลยบัญญัติพระเจ้าก็บัญญัติออกมา จิตเป็นละหุปริวัตตัง นะ รัตติยาจะทิวสัสสะจะกลางคืนบ้างกลางวันบ้าง กลางคืนโยมนอนเนี่ย จิตนิ่งไหมนั่งสมาธิกลางคืนจิตนิ่งไหม ไม่นิ่ง กลางวันนั่งสมาธินิ่งไหมไม่นิ่ง มันไม่สนใจกลางวันกลางคืนใช่ไหม พระเจ้าบอกกลางคืนบ้างกลางวันบ้างอัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ อัญญเทวะแปลว่าอื่น อุปชติแปลว่าเกิด อัญญังแปลว่าอื่นนิรุชติแปลว่าดับ อื่นเกิดอื่นดับดวงอื่นเกิดดวงอื่นดับดวงนั้นเกิดดวงนั้นดับอยู่ตลอดวันตลอดคืน บางสำนวนก็จะใช้ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนแล้วแต่สำนวนการแปล นี่คือความจริง